ก็คลิปนี้ก็อยากจะมาให้กำลังใจเด็กหญิงกล้วยนะคะ เอ่อ ขอให้กำลังใจพลังรักและเด็กหญิงกล้วยนะว่าเอ่อตอนนี้นะมันก็จะเป็นอะไรที่เหมือนปีที่แล้วเลยนะคะนิทานนะคะนิทานเรื่องนี้เมื่อปีที่แล้วก็มีนิทานเรื่องนี้เกิดขึ้นนะคะเจ้าก็จะมีแก๊งนี่ค่ะยูซุปแป้นะคะนำโดยไอ้หลักกิโลนี่แหละ ก็เราเข้าใจนะบางคน เอฟ ซี มีเงิน มีเงินแต่แล้วก็มีเวลาว่างเยอะ ก็ใช้เงินในทางที่ผิดนะคะตอนแรกก็ชื่นชมเห็นใจเด็กหญิงกล้วยว่าเออทำไม มีแต่ปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างเข้ามา แต่เพียงแค่นะคะเพียงแค่อารมณ์ของคุณไม่ได้ดั่งใจที่เด็กหญิงกล้วยนี่มันไม่ทำตามคำสั่งมันไม่เป็นดั่งใจนะไม่อายบ้างเหรอถามหน่อยสินะ อย่างเช่นในนิทานนะคะจันสอย หญิงดอกแคฟันห่าง นะเมื่อก่อนนะคะหญิงดอกแคฟันห่างหรือนางลมพัดลมเพนะคะแล้วก็ไอ้หลักกิโลนะคะมดงามนะคะเออ เอฟ ซี สายบาปจากสายบุญก็เป็นสายบาปเพราะว่าด้วยความที่ไปฟังน้ำลายบูดบูดนะของแก๊งเดนฉานอย่างเช่นไอ้สันตติเซียมนะคะอ่าอีดาเรือนตอนนี้ดาเรือนเป็นไงมั่งพวกนี้นะคะชีวิต ไม่ได้มีอะไรดีเลยต้องมาเป็นอวตารมาหิวแสงในโซเชียล แล้วก็มารวมกลุ่มก้อนกันเพราะว่า สามารถเอารูปคนนู้นคนนี้ขึ้นไปแขวนโดยเลี่ยงกฎหมายได้ทำเป็นสันดานใส่ร้ายใส่ความนะคะ โดยมีไอ้หลักกิโลนี่เป็น คนเป็นม้าวิม้าไวรับจ้างนะคะไม่ว่าจะได้ค่าน้ำหมอกน้ำมันนะคะทำสารพัดที่ได้เงินมาเพราะขายของอย่างเดียวไม่รุ่งและรู้จุดว่าบางทีแม่แม่พ่อพ่อ สายบาปนะอยู่ไกลโพ้นไกลทะเลนะคะเงาเช้าเข้ามามาดูโอ้ยชื่นชมตอนแรกก็นะโอ้ยชื่นชมนะเด็กหญิงกล้วยขายอะไรจะเอาอุดหนุนไปชื่นชอบอ้าวป้าถุงนู่นนี่นั่นเอาให้นะโอ้สงสารชาวบ้านนู่นให้เข้าไปแต่พอไม่ได้ดั่งใจเอาแล้วค่ะทีนี้โอ้โหอีอึงมึงไปจัดการทวงเงินคืนมั่งละนู่นนี่นั่นทั้งที่ไอ้หลักกิโลเมื่อก่อนนะคะหลักกิโลมันก็ทุกคนก็เห็นมาใหม่ๆนี่ไปอยู่ฝั่งจำเลยไปอยู่ลุงซาวนะคะแล้วก็ไปโกงเงิน เอฟ ซี เขา ทุกคนลืมง่ายจังเลยนะคะแม่แม่ เอฟ ซี ขานะตอนนี้คุณยังกลับตัวกลับใจได้เมื่อก่อนนะคุณก็เห็นอยู่ไอ้หลักกิโลไปโกงเงินลุงซาวลุงซาวไล่ออกมานะและไม่ว่าจะสองผัวเมียไบโพล่านะคะเมื่อก่อนเป็นไงใหม่ๆโอ้ยด่าลุงซาวพอมีคนเพิ่มขึ้นมา เอฟ ซี มาตอนนี้โอ้ยดีและตอนนี้ขณะนี้นะคะพอมี เอฟ ซี โอ้ยเครื่องแก้วแหวนเงินทองเยอะทั้งที่ด่าเขาเมื่อก่อนนะโอ้ยอีจังไรอีนู่นอีนี่ด่าเขาเพื่อเอายอดวิวแล้วก็เพื่อที่จะอวยลุงซาวนะด่า เอฟ ซี ที่ใครมาเมตตาเด็กหญิงกล้วยด่าเขาไปหมดแล้วตอนนี้เป็นไงคะถามจริงอายกันบ้างไหมอายกันบ้างไหมที่ไปแบบว่าเอ้ยเอาเข้ากล้องกัน ฟังชัดๆอย่างเดียวก็คือเธอสวยและรวยมากสวยมากรวยมากแค่นั้นเองหรอกทำไมคุณไม่บอกอุ้ยคุณทำความดีนะคุณช่วยเด็กพิการคุณช่วยมูลนิธินู่นนี่นั่นคุณช่วยคนน้ำท่วมได้บุญจริงๆไม่ใช่ว่าโอ้ยนี่นะคะคนนี้สวยและรวยมากตัวจริงสวยมากค่ะสวยเพื่อที่จะหลอกล่อหวังที่จะให้เขามาสนับสนุนคุณเพื่อที่จะไป พูดคุยกันเพื่อให้ไฟในหัวอกสุมในหัวอกเผาหม้อกูจะเผา เด็กหญิงกล้วยให้สิ้นละลายไปเพียงแค่น้ำลายนะพวกคุณก็ผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านน้ำทะเลมหาสมุทรมาหลายปีดิ้นรนชีวิตพวกคุณเชื่อก่อนที่คุณจะมีวันนี้นะคะแม้แม้สายบุญที่เศรษฐีทั้งหลายนะคะฉันคิดว่าคุณลำบากมาก่อนนะ ฉันคิดว่าคุณก็ผ่านการมีครอบครัวมาก่อนลูกเต้าบางคนมีไม่มีแล้วก็ไปได้ดิบได้ดีเมืองนอก นะคุณก็เลยคิดว่าโอ๊ยตอนนี้ฉันแก่ชราและเงินฉันเยอะนู่นนั้นฉันจะเข้ามาทำบุญรู้เจตนาทุกคนเข้ามาทำบุญ แต่ไม่รู้กรรมเก่าของคุณหรือว่าจิตใต้สำนึกลึกๆของคุณนะมันมีความอิจฉาริษยาความอาฆาตนะคะไม่รู้จักปล่อยวางนะคะการที่คุณจะไปชอบใครชอบอ่ายูซุปเป้ช่องไหนคุณสนับสนุนเขาคุณให้เขาไปแล้วอุดหนุนสินค้าเขาไปคุณอุดหนุนด้วยใจอย่าอุดหนุนด้วยว่าใครมาอวยคุณนะว่าคุณสวยและรวยมากกูก็จะซื้อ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 ไม่ใช่ค่ะนะมีตัวอย่างให้เห็นคุณเห็นไหมคะ เอฟ ซี สายบุญท่านจะซื้ออะไรโยนสติกเกอร์โยนแล้วก็โอเคจบให้กำลังใจไม่เคยที่จะต้องไปตั้งก๊กตั้งเหล่าว่าเอออยากกินกล้วยเธอจะต้องไปนู่นนี่นั่นไปจัดการฟ้องร้องไอ้กิหลักกิโลนะหรือนู่นนี่นั่นเหมือนอย่างเช่นอีลมพัดลมเพหรือไอ้สมเพศจังไรพาณิชย์หรืออีหมูหรืออีชะนีตอนนี้ชะนีกับไอ้หลักกิโลรับกรรมชัดๆเลยเพราะว่า เอฟ ซี สายบุญเจ้าของเงินที่ให้มันมาห้ำหันไล่ฟ้องพระไล่ฟ้องอึ่งศรีเขาไม่ได้ไปติดคุกกับมันนี่นะและได้ข่าวว่าเงินประกันตัวก็แทบไม่หาไม่ทันเกือบติดคุกนะแล้วเป็นไงแล้วตอนนี้นะไอ้ไอ้ไอ้สมเพศจังไรพาณิชย์ก็ดูแลนะเวรกรรมต้องเอาเช็ดขี้เช็ดเยี่ยวแบกหามแล้วยังตายไม่ได้ต้องทนทุกข์ทรมานก่อนเพราะลูกเต้ามันไปสาปแช่งคนนู้นคนนี้ไปใส่ร้ายคนนู้นคนนี้ใส่ร้ายพระใส่ร้ายเจ้าไปสาปแช่งพ่อแม่อีอึ่งสมน้ำหน้าอย่าเพิ่งตายนะกรรมอันนี้ไม่ได้มานั่งสาปแช่งใครแต่ขอให้ใครที่ทำกับอีอึ่งไว้นะคะขอให้มันชดใช้กรรมอย่างแสนสาหัสอย่าเพิ่งตายทรมานอย่างช้าๆแม้กระทั่งล่าสุดนะคะไอ้ผัวเมียไบโพล่าจะขับรถชนอีจิตตีอีอึ่งนะผลสุดท้ายไอ้แก่กะโหลกกะลาสะดุดขาตัวเองล้มตอนนี้ปังตายโอ้โห เป็นยังไงแล้วไปโทษคนนู้นคนนี้ พ่อแม่มึงก็ไม่ได้วิเศษวิโสกว่าคนอื่นจำไว้เลยนะค่าของคนไม่ได้อยู่ที่เงินเยอะเงินน้อยอยู่ที่คุณงามความดีตายไปประตูซ้ายลงนรกประตูขวาขึ้นสวรรค์พวกมึงอะคิดกันเองได้แล้วมีเงินมันทำบุญนะฟังพระฟังเทศฟังธรรมมันทำบุญนะไม่ทำบุญกับวัดกับวาก็ไม่ทำบุญกับเด็กเด็กกำพร้าหรือว่าสัตว์ที่เจ็บป่วยนะให้ชีวิตเขานั่นคือได้ทำบุญได้บุญทันทีอย่าเข้ามาเสียมให้ไอ้หลักกิโลนู่นนี่นั่นโดนมันหลอกแล้วหลอกเล่าล่าสุดเป็นไงคะหลอกขายกระดูกคู่ไอ้โอนมาเลยนะครับเดี๋ยวจะไปบริจาคนะครับเพราะว่าค่าส่งแพงนู่นเห็นเห็นกันอยู่ ฉันเชื่อว่า เอฟ ซี แม่ๆที่คุณมีตังค์เนี่ยอุตส่าห์บินข้ามน้ำทะเลมาเพื่อมาเข้ากล้องเพื่อจะมาอวดความรวยนะคะคุณไม่อายเหรอเมื่อก่อนคุณก็เออสนับสนุนเด็กหญิงกล้วยสนับสนุนเอ่อ อนอนะคะแล้วคุณผลสุดท้ายคุณก็มาด่าเขาโอ้ยเงินที่ให้เอาคืนมานู่นแต่ละคนแต่ละนางนะคะโชคดีนะคะที่แต่ละคนแต่ละนางพวกนี้ไม่เคยที่จะเอ่อมาทำบุญสายบุญกับเอ่อ มาดามอึ่งนะคะไม่งั้นก็คงมานั่งทวงไม่หยุดมีบางคนนะคะโอ้ยทำบุญไปก็นั่งทวงไม่ได้ทำบุญก็มาหลอกว่าโอ้ยนี่เงินกูนะเงินกฐินพระป่าขอให้บาปกรรมที่คุณไปเอ่อไปหลอกลวงนะคะว่าเป็นเงินของตัวเองไม่ได้ถ้าไม่ใช่เงินของตัวเองขอให้คุณมีอันเป็นไปค่อยๆเจ็บนะค่อยๆทรมานอย่างช้าๆสมสาให้สะสมกับที่ใส่ร้ายคนนู้นคนนี้นะคะ เอฟ ซี เจ้าขา ก็อยากจะเตือนอยากจะฝากนะหยุดได้ก็หยุดซะจันสอยเหมือนกันมาฟังจันสอยเมื่อก่อนไอ้แก๊งเดรัจฉานนะไม่ว่าอีลมพัดลุมเพอีดอกแคฟันห่างหรืออีอ่าสมเพชจังไรพาณิชย์ อีชนีน้อยนี่ก็เหมือนเธอนั่นแหละค่ะเอ้ยแจกหมายเก้าใบสิบใบยี่สิบใบสิบสองใบค่ะรวมกันนะคะฟ้องตรงฟ้องโรงพักฟ้องนู่นฟ้องนี่เสียค่าใช้จ่ายมาทำคอนเทนต์กันกับเหมารถตู้มานะคะไปยืนหน้าสำนักพฤหัสไปยืนหน้าโรงพักทำมานะเดินเตี้ยๆนึกว่าหมาเซ็ตหมากระเป๋าแล้วก็อวดรวยกันนะคะขึ้นศาลแต่ละครั้งไล่ฟ้องอีอึ่งไก่ผลสุดท้ายเป็นไงคะเสียเงินเสียเวลาศาลยกฟ้องหมดค่ะแพ้อีอึ่งเพราะอีอึ่งมันไม่ได้ผิดการฟ้องเนี่ยยังไม่มีมูลหรือไงคุณไปหาผู้รู้ผู้รู้ก็เอารับอยู่แล้วร่างคำฟ้องมา สองหมื่น สามหมื่น สี่หมื่น ห้าหมื่น แล้วแต่ดูหนังหน้าว่าจะแบ่งให้ไอ้หมา หลักกิโลเท่าไหร่นะเพราะไอ้หลักกิโลจะเป็นฝ่ายไปหาเรื่องเขาแล้วก็ไปหามาฟ้อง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 ผลสุดท้ายคนที่รวยคือผู้รู้ประจำตระกูลของไอ้หมาหลักกิโลนะก็ฝากไว้ให้คิดที่จะมาโอ้ข่มขู่นะกูจะฟ้องอีกกูจะฟ้องพ่อค้าแกงกูจะฟ้องอ่าน้องโบวี่กูจะฟ้องอ่าเจเจกูจะฟ้องสารพัดฟ้องนะ เดี๋ยวมึงจะเสียเงินเปล่านะโดยเฉพาะมึงฟ้องผู้รู้อ่ะนี่ขนาดกูไม่ใช่ผู้รู้นะมันลุมฟ้องกูกูต้องโอ้โหหาเงินประกันตัวต่อสู้พิมพ์นิ้วหมอกนิ้วมือเพราะเป็นเมืองไทยเป็นระบบกล่าวหานะแต่ถ้า มึงผิดจริงแล้วเขาฟ้องมึงมึงไม่รอดแต่มึงจะคิดว่าอุ้ยมาคราวนี้ไอ้คนที่จะรอรับร่างฟ้องให้มึงก็ยิ้มหวานเลยอืมและอีบรรดาแม่ๆนะโอ้ยเพชรทองเยอะนะคะคงจะอาภัพเรื่องความสุขในบ้านยิ่งถ้าเป็นคนที่มีอายุมากแล้วควรจะมีความสุขนะแก้วแหวนเงินทองเยอะแยะดูแลลูกหลานตัวเองหรือว่าถ้าลูกหลานไม่มีเงินเยอะจริงๆนู่นไปทำบุญกับเด็กกำพร้าหมาที่ขาดอาหารขาดต้องการนะคะต้องการความช่วยเหลืออยู่อย่างนั้นคุณจะได้บุญมากกว่านะคะคุณแม่คุณแม่อ่าที่ไม่ยังแยกไม่ออกว่าคุณจะเป็นสายบุญหรือสายบาปนะคะ ไม่ต้องมาอุปโลกรวยหรอกว่ากินหรูอยู่ดีขับรถหรูหราได้ขึ้นช่องอของอีนางไบโพล่าหรือว่าอุ้ยคุณลืมไปแล้วอีนางไบโพล่าเมื่อก่อนก็เป็นสตรีศัตรูของพวกคุณนะฉันนั่งดูแล้วฉันสมเพชนะเหมือนการละครนะโอ้ตอนที่แบบว่าโอ้ยรักเด็กหญิงกล้วยก็โอ้ยช่วยเขาแต่ตอนนี้เป็นลุมด่าลุมทำร้ายเด็กหญิงกล้วยซึ่งเมื่อก่อนนะคุณที่นั่งใกล้กันที่จูบปากกันด่ากันอีจังไร อีนู่นอีนี่เออ โอ้ยไอ้หน้าขโมย นู่นนี่นั่นตอนนี้จูบปากกันปาร์ตี้กันโชว์ มีแค่นี้หรอคิดได้แค่นี้หรอตลอดชีวิตนะบางคนก็อายุเกินเกินห้าสิบไปละชีวิตคิดได้แค่นี้เหรอจ๊ะก็นะก็ฝากเตือนนิดๆนะนิทานเรื่องนี้นะคะก็ขอฝากไว้คิดนะคะคิดดีทำดีนะอันไหนพอปล่อยวางได้ก็ปล่อยวางถ้าคิดจะทำบุญก็ทำไปนะบุญติดตัวไปตายไปจะได้ขึ้นสวรรค์เกิดชาติหน้าจะได้รูปร่างหน้าตาสวยกว่าเดิมนะจิตใจดีกว่าเดิมไม่ต้องมาโอ้ยกว่าจะได้ดิบได้ดีนะคะก็นะอืมนะ ไม่รู้จะสอนยังไงจะเตือนยังไงแล้วเพราะน้ำลายนะบางครั้งมันเตือนกันไม่ได้หรอกบางคนก็หลงนะโอ้ยไปดูก็พูดนู่นดูไอ้หลักกิโลพูดเชื่อเขานู่นนี่นั่นด่าพระด่าเจ้าทุกสิ่งทุกอย่างนะบอกไว้เลยยิ่งวิกฤตอย่างนี้นะคุณดูคำพิพากษาดีกว่าทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าลุงสาวนะโอ้ยลุงไม่ได้ผิดลุงนู่นแต่ศาลตัดสินมาแล้วต่อให้อุทธรณ์รอดูคำพิพากษาถ้าคำพิพากษาออกมาอย่างไงควรน้อมรับนะแม้กระทั่งอีอึ่งมันใช้คำพิพากษามาพูดแล้วมาบอกกล่าวให้เห็นว่า ถึงที่สุดแล้วไม่ว่าคุณจะยังไงนะใครจะใส่ร้ายอึ่งใส่ร้ายพระไงอึ่งมันต่อสู้ จนมีคำพิพากษาออกมานะคะนางบริสุทธิ์นางไม่ได้ผิดนางถูกใส่ร้ายและไอ้พวกหลักกิโลก็หมดเงินกันหลายแสนเพราะฉะนั้นฝากไว้คิดตอนนี้เหมือนกันพวกคุณจะ ทุ่มระดมทุนจะใส่ร้ายจะกลั่นแกล้งเด็กหญิงกล้วยจะลุมฟ้องลุมไล่ร้องนู่นร้องนี่ผลสุดท้ายถ้าเกิดเขาไม่ผิดนะคุณเสียเงินฟรีและสิ่งที่คุณทำไปคุณผิดกฎหมายเที่ยวเอาคลิปคนนู้นคนนี้ไปแชร์ไปประจานเหมือนเอาเช่นไอ้สายน้ำของเจเจไปนะผิดแน่นอนพรบคอม พี ดี พี เอ หมิ่นประมาทโดนกันรัวๆนะตอนนี้นะเอ่อ อึ่งอ่ะอึ่งไข่มันนั่งดูนะเหมือนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับมันเมื่อปีกายแต่ตอนนี้อึ่งนะปลดออกมาแล้วเริ่มเป็นโจทย์นะคะเริ่มเป็นโจทย์ไอ้หลักกิโลก็แย่แล้วก็ต้องออกมาหาพรรคพวกหานอมินีเพื่อที่จะเอาเงินมาเยียวยาของมันเพราะมันต้องประกันตัวยี่ห้านี้นะแล้วก็มกราประกันตัวสองสามเดือนติดๆเคสที่ผ่านมาของพระน่ะเก้าหมื่น เก้าหมื่นไม่รวมค่าเดินทางสามสี่เที่ยวนะและรอบนี้เก้าหมื่นไม่พอน่าจะแสนกว่านะเพราะได้ข่าวว่าไปขอไกล่เกลี่ยโจทย์แล้วโจทย์ไม่รู้จะยอมหรือเปล่านะสองแสนนะแล้วของอีอึ่งนี่อีกเท่าไหร่อีอึ่งไม่ยอมแน่นอนนะคะก็ฝากให้คิดนะคะคุณแม่คุณแม่สายสายบุญทั้งหลายคุณอย่าเป็นสายบาปเลยให้ดูอย่างสายบุญของกลุ่มพลังรักนะคะกลุ่มของอป้าส้มทอล์กโชว์นะคะแล้วก็กลุ่มของอสารแนนะคะแล้วก็ เอฟ ซี นะคะช่องอป้าหยาดเพชรเนี่ย เอฟ ซี สายบุญจริงส่วนสายบาปเนี่ยเวรกรรมก็จะตัดสรรจัดสรรให้เขาออกไปแล้วนะคะก็ฝากไว้คิดเนาะกราบขอบคุณ เอฟ ซี สายบุญทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนิทานเรื่องนี้นะคะแล้วก็ฝากเตือน เอฟ ซี ที่สายบาปนะมีเงินนะใช้มันถูกประเภทนะเพราะเงินทองไม่ได้หา ง่ายแต่ถ้าพวกคุณมีล้นเหลือก็นู่นแหละค่ะไปช่วยคนที่ลำบากจริงๆเนาะอย่าไปหลงน้ำลายของไอ้หลักกิโลที่มันหลอกลวงคุณตัวมันนั่นแหละพยายามหาเรื่องไล่ฟ้องคนนู้นคนนี้ฟ้องคนยังต่างประเทศตอนนี้จันสอยกำลังจะเป็นตกเป็นเครื่องมือนะคะแล้วก็บรรดาแม่แม่เศรษฐีนีทั้งหลายที่สวยนะสวยเลิศสวยเด้งสวยสุดนะคะในช่องของอีไบโพล่านะก็สวยต้องมีคุณธรรมด้วยนะจ๊ะฝากไว้คิดกันนะคะพบกันใหม่จ้า